ณัฐพงษ์เปิดเวทีซักฟอกมีนานี้อุบเนื้อหานะครับชวนจับตารอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็ต้องบอกว่านะครับเดือนมีนานี้นะครับเห็นคุณณัฐพงษ์นะครับก็เป็นนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนและเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับได้ออกมาว่าเตรียมเปิดเวทีซักฟอกรัฐบาลมีนาคมนี้และหลายๆคนบอกว่าไม่ได้เกิดประโยชน์เหตุผลเพราะว่าการซักฟอกรัฐบาลหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่สามารถจะล้มรัฐบาลได้แน่นอนครับว่าไม่มีทางที่จะล้มรัฐบาลได้ผมก็ย้ำนะเหตุผลเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่รัฐบาลเนี่ยมีเสียงข้างมากแน่นอนครับก็ต้องยกมือสนับสนุนกันอยู่แล้วไม่ว่าจะทำชั่วทำเลวนะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องยกมือสนับสนุนพวกเดียวกันอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องปกติธรรมดามากในสภานะครับแต่ที่แน่นอนว่ามันจะเป็นเวทีที่ทำให้ประชาชนได้รับได้รู้และข้อมูลอะไรในเชิงลึกมากๆเพราะ